สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงาน ให้ระวังในเรื่องของการขัดแย้ง การเอาชนะไม่ยอมกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันก็ได้นะคะ ทั้งกับเพื่อนร่วมงาน แม้กระทั่งเจ้านาย ลูกน้อง หรือกับแผนกอื่นๆ ที่เราไปประสานงานก็ได้เช่นกัน สำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขาย หรือจะไปประมูลงานสอบแข่งขันต่างๆ สมัครงานอะไรบางอย่าง หรือรอการโปรโมท คุณจะเจอคู่แข่งที่แบบมีฝีมือสูสีกันมากเลยค่ะ ขอให้คุณมั่นใจในฝีมือ และความสามารถของคุณเองนะคะ แล้วลุยไปเต็มที่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ การเงินดีพอสมควรค่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือใครทำออนไลน์ การติดต่อเจรจา ถ้าการเงินของคุณมาจากช่องทางนี้รับรองเลยค่ะ ถือว่าดีมาก การเงินของคุณจะไปได้สวย ตัวคุณอาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง แต่ก็ขอแนะนำนะคะ ให้คุณโฟกัสในเรื่องของการสร้างช่องทาง การเงินให้ดี เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง แล้วก็ manage จัดการให้ดี ถ้าคุณสามารถวางแผนการเงินได้ดี สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะมั่นคงได้อย่างแน่นอนค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ เอาอกเอาใจกันดีค่ะ เป็นห่วงเป็นใยกัน เป็นคู่รักที่ฝ่ายหนึ่งเป็นคนคอยดูแลห่วงใยเอาใจใส่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างจะขี้อ้อนให้อีกฝ่ายดูแลนะคะ ส่วนคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์ ควรหันหน้าเข้ามาปรึกษาหรือปรับความเข้าใจกัน เปลี่ยนจากการพูดมาเป็นการฟัง ฟังให้เยอะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด เป็นโอกาสที่ดีค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุย สานสัมพันธ์ เป็นการคุยกันลับๆ แบบคุยกัน2ต่อ2 แต่ก็มีความเข้าใจกันดีนะคะ สุขภาพให้ระวังในโรคของภูมิแพ้ และก็ระวังการเดินทางทางน้ำนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ช่วงนี้ถ้าคุณได้รับรู้หรือสัมผัสอะไรบางอย่าง เช่น รู้สึกมองเห็นเลขอะไรบ่อยๆ หรือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ในลักษณะของเซนส์สัมผัส ขอให้คุณเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 6 และเลข 1 ค่ะ